นี่ ผมว่าจะกลับแล้วนะ มีอะไรเด็ดก่อนกลับไหมนี่
มีครับ ก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะฮะ
โปรโมชั่นเหรอ
โปรโมชั่นอีกแล้วนะฮะ
เอา
ก็ขอบคุณดอก PR ด้วยนะให้ตัวนี้มา เจ๋งสุด ผมว่าเจ๋งมากตัวเนี้ยนะ ซื้อไปแล้วไม่ต้องไปหาอะไรใส่เลยเอาไปเปิดได้เลย
จริงอ่ะ
จริงครับ
เอามาดูโปรโมชั่นก่อนกลับบ้านแล้วกัน
นี่นะครับ
มาดูดอกก่อน
ดูดอกก่อนเลย
เป็น PR 18 นิ้วใช่ไหม
PR ครับ18 นิ้ว แล้วที่เด็ดเขาอ่ะพี่ที่เด็ดอ่ะ
เอา
นี่แม่เหล็กสองก้อน
อันนี้ไม่ได้เอาผิดอัน
อ๋อผิดอัน
เอายก นี่ อันนี้ผิดอันผิดอันผิดอัน เดี๋ยวใจเย็นๆครับผม
ผมมีเยอะนะดอก <laughs> ดอกผมเยอะมาก
อันนี้ถ้าใครอยากได้ PR ก็สั่งจากช่างตั้มได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
สั่งจากช่างตั้มได้ แล้วก็ถ้าดอกมีปัญหาก็ส่งมาที่นี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
มาที่นี่ได้เลยหรือว่า จะขอที่อยู่เข้าไปก็ได้
หาก่อน จะมีเหลือไหม
นี่ ตัวนี้ตัวนี้
เอามาเทิร์นเลย
ตัวนี้ ทีเด็ดเลย
เดี๋ยวรอครับอันนี้น่าจะเป็นกล่องของตัวล่าง
ครับ นี่นะครับ
แกะให้
5,000 บาท ได้ดอกแบบไหน
5,000 บาทนี่คือดอก รวมตู้บอก
รวมตู้ครับ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ
ครับตู้ เทอร์โบที่จับอยู่4 ใบหมื่น ถ้า ปกติคือเราจะขายใบละ2,700เนาะตู้เปล่าเนาะ นี่พอมาใส่ดอกให้ผมขายอยู่ที่ 5,000 บาทเป็นดอกตัวนี้ครับ
พร้อมดอกตู้ที่ว่าเราขาย4
ตัวนี้เลย
ใบหมื่น
ครับ
ถ้าใส่ดอกตัวนี้ก็คือ ตู้1 ใบนี่คือ 5,000 บาท
5,000 บาท
ก็คือได้ตู้พร้อมนางไปว่างั้นเถอะ
ครับโค้งหล่อต่างหากพี่
โอ้
โค้งหล่อด้วย
เฮ้ย ช่างตั้มพูดเป็นเล่นนะ
ฮะ 5,000 บาทนี่ต่อสายเอาไปเปิดตึมๆเลย
ไม่ได้โกหก FC ใช่ไหม
ไม่โกหกครับ ฮะสเปคดอกก็ 1,200 บาท104
แม่เหล็กก้อนเดียว
แม่เหล็กก้อนเดียวแม่เหล็ก25 มิล
ไว้สี่18 นิ้วนี่ตัวนี้ครับ
ของใหม่นะครับมือหนึ่งด้วย
ไม่เกะกล่องด้วยนะ
ใหม่แกะกล่องเลย
เฮ้ย
โค้งหล่อ
ประหยัดมากเลยนะ
ครับ
ใบละ 5,000 พร้อมดังใช่ไหม
ใช่
4 ใบก็ 20,000
ถ้าราคาดอกจริงๆเขาขายอยู่ 2,600
2,600
2,600 ตู้ 2,700
2,600 ตู้ 2,700
ฮะก็จะเป็น 5,300
5,300 แต่ว่าถ้าสั่ง4 ใบตู้4 ใบก็10,000
10,000แต่ถ้าซื้อใบเดียว
ใบเดียว
พร้อมดอก 5,000
5,000
ครับ
ถ้าซื้อ พร้อมดังอ่ะใบเดียวคือ 5,000
ใช่
ก็คือ4ใบก็ 20,000
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
เฮ้ย
4x4
เฮ้ย ได้4x4ไปลั่นเลยนะนี่
ฮะ
สเปคครับผม
สเปคตัวนี้เป็นดอก 1,200 วัตต์ครับฮะ8 โอห์ม
8 โอห์ม
ฮะไวคอก็คือ4 นิ้ว
4 นิ้ว
ครับ
แม่เหล็กชั้นเดียว
แม่เหล็กชั้นเดียว 25 มิล
ครับผม 25 มิลครับผม
ไม่ขี้เหร่นะ ผมลองเสียงแล้วเสียงดีด้วย ฮะเสียงดีเลย ข้อดีของเขาก็คือว่ามันไม่กินกำลังวัตต์ ครับ ไม่กินกำลังวัตต์ power เรา power เล็กๆก็เปิด ได้เมาหนึ่งแหละ
จริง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  เออ ถ้าเราไม่ได้ไปคิดว่าจะไปเป็นสายโหดสายอะไรนะ
ฮะ
แบบเปิดตามงานทั่วไปมันไม่ใช่สายโหดอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ที่โหดจริงๆก็คือแค่ไปออกสนาม demo
ครับ
อันนั้นมันต้องโหดแข่งกันจริงๆ
ใช่ แล้วพิเศษตัวนั้นพี่แม่เหล็กสองก้อน แม่เหล็กสองก้อนนะไอตัวข้างล่างเนี่ยไอ้นี่
อ่ะ นั่นไปยกตัวนั้นมาก็ได้ ตัวนั้นสองก้อนไหม
สองก้อน
ตัวนั้นแหละ ถ้าแม่เหล็กสองก้อนเอาถ้าใส่แม่เหล็กสองก้อน เดี๋ยวผมหาไอ้ที่วางให้ก่อนมีอะไรวางไหม
เอา
เอานี่ลงก็ได้ เดี๋ยวนี่ลงก่อน
ต้นกล้าของพ่อไปไหน <laughs> นี่ลูกชายมาช่วยขาย
โอ้นี่ว่าที่ผู้จัดการโรงงานครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ครับแม่เหล็กสองก้อน ให้ไปเลยครับ 5,800
เฮ้ยต่างกัน800เอง
ต่างแค่800ครับ
ใส่ในตู้4ใบหมื่นนะ
ครับ
จะเป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะ
ใช่
1,200 วัตต์เหมือนกัน
ครับ
ไว้4เหมือนกัน
ใช่
บวกเพิ่มอีก800 บาท
ครับ
คือพร้อมดังอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ก็ไว้คอก็สองชั้น 4 นิ้วสองชั้นฮะผ้าก็จะแข็งขึ้น ฮะแม่เหล็กสองก้อน อันนี้ดอกที่ผมมาใช้เองนะ
ใช้เองแต่ถ้าดอกไม้นี่มันอยู่ข้างในนี้ครับ
ดอกใหม่อยู่ข้างล่าง
ดอกไม้มันอยู่ข้างล่างครับ แกะกล่องให้อยู่แล้วครับผมนะฮะ เฮ้ยโปรนี้น่าสนใจมากเลย ติดต่อเอา
ก็ตามเพจเลยครับฮะ Tum Power ครับผม หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ครับ เบอร์โทรก็ 0927771335 นะฮะมีบริการหลังการขายด้วยนะ
ครับผม
ฮะ ก็ พี่ทัศน์เขาบอกฝากมาว่า ถ้าซื้อไปแล้วดอกมีปัญหา ไม่มีซ่อมเปลี่ยนให้ เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยนะ โอเค ใจถึงอยู่แล้วครับ PR Audio
ครับ PR ใจถึงอยู่แล้วฮะ
<coughs> ก็คือที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งของ
แน่นอน
แหล่งที่ว่าถ้าดอก PR มีปัญหาก็ service กับช่างตั้มก็ได้ครับผม tnaudio อยู่อำเภอประโคนชัย ครับบุรีรัมย์ครับผม ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทร แล้วก็ Facebook
ครับ
ตั้ม Power ครับผมนะฮะ
ตั้ม Power ครับ
ก็ถ้า หาไม่เจอ โอ้ นี่ครับ ไหนเนาะ นู่น นี่ครับ ตามนี้พิมพ์ตามนี้เลยครับ ตรงมุมสีขาวๆนะครับ อันนั้นคือแฟนเพจนะครับเพจ Facebook นะครับ Tum Power ครับ ส่วนเบอร์โทรก็หน่องครับ เอาขอบคุณโปรดีๆจาก tnaudio ด้วยแล้วกันครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม